สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spirit to You อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยพามาดูกับ สอง คู่เป็น สอง คู่เลย ซึ่ง สอง คู่นี้เนี่ยผมอยากได้อยู่แล้ว แต่ตอนแรกก็ลังเลว่าเฮ้ยเอาไม่เอาดีวะ เพราะว่าเดี๋ยวจะบอกเหตุผลอีกทีนะ แต่คือสุดท้ายที่ได้มาเพราะถูก cheer up มาเยอะมาก อ่ะ เห็นกล่องเนี่ย หลายๆคนเห็นกล่องตัวขวาเนี่ยที่เป็นตัว โอ จี ก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นโมเดลไหน เพราะว่าที่ใช้กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันก็คือ Jordan หนึ่ง Low โอ จี กับ Jordan หนึ่ง High โอ จี นะครับ อ่ะ ส่วนคู่นี้เนี่ยน่าจะพอเดาออกกันนะครับ ระหว่าง สาม กับ สี่ แต่บอกไปเลยแล้วกันว่าเป็น Jordan สี่ นะครับ อ่ะ เป็น สอง สีที่เพิ่งออกมาล่าสุดนะครับ ในวันที่ผมได้มาถ่ายวิดีโอนะ เพิ่งออกมาเลย แต่ว่ากว่าจะได้ลงวิดีโอนี้เนี่ยก็อาจจะ late ไปสักหน่อยนะครับ โอเค อ่ะ มาดูตัวรองเท้ากันนะครับ คู่นี้เนี่ยผมแอบแกะเชือกออกมาก่อนนะครับ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเอ็นมันจะบาดเชือกขาด ก็เลยแกะออกมาไว้ก่อนเลย นี่เป็นน้องขาวอวบนะครับ คุณอ่าน้องคนนี้เนี่ยจะเป็นแนวแบบขาวขาวเพียวบางร่างเล็กนะ สเปคพริตตี้ประมาณนี้ เออ อ่ะ ไว้นี่ก่อน ส่วนคู่นี้เนี่ยก็คือ Jordan สี่ White Oreo นั่นเองครับ ผมเป็น New Colorway เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าแต่ละคู่มันดียังไง อันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบขาวอวบหน่อยเขาเรียกถ้าเป็นผู้หญิงก็เขาเรียกสไตล์ฝอหน่อยนะ อ่า ขาวแบบอวบๆหน่อย มีเนื้อมีอะไรมีน้ำมีนวล เออ อ่ะ มาดูตัวรองเท้ากันแล้วเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละ detail เลยว่าเฮ้ยทำไมถึงตัดสินใจเอาสองคู่นี้มา ขอให้เป็นเอ่อจอแดนหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ นี่ อ่ะ นี่คือ Jordan หนึ่ง โอ จี นะครับ สีที่ชื่อว่า Neutral Grey นะครับ อ่า คือไอตัวจุดที่เป็น Neutral Grey เนี่ยก็คือตรงด้านหลังที่เป็นสีเทาตรงนี้กับ Swoosh นะครับ ไอตาโลโก้ Nike เนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันเรียกว่า Swoosh นะครับ ซึ่งตรงตาสีเทาตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นหนังกลับนะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็น Suede นะ เอ่อ ที่ผมโดนคู่นี้มาเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คืออยากเอามารีวิวให้ลูกค้าดูด้วย แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าถูกเชียร์มาเยอะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าถูกเชียร์มาเยอะ เพราะว่าคู่นี้หนังมันดี คือถูกเชียร์มาตั้งแต่ก่อนที่มันจะวางขายว่าแบบ อ่า พนักงานร้านได้แอบจับอะไร เขาบอกเฮ้ยพี่ อ่า I recommend you นะ เออ ว่า the leather is good อะไรประมาณนี้ อ่ะ ซึ่งความขาวเนี่ย มันก็จะมีปัญหาหลักๆที่ตามมาคือ การดูแลที่ค่อนข้างยุ่งยากเนาะสำหรับคนที่ไม่ได้ใส่เดินห้างอย่างเดียว เดี๋ยวจะมาอธิบายทีหลังว่ามันดียังไง ตัวนี้เนี่ยผมอธิบายก่อนว่าที่มันมาเป็นกล่องแบบนี้ เพราะว่ามันคือทรง Jordan หนึ่ง Low โอ จี จุดที่แตกต่างนะ สองจุดเลยก็คือตรงนี้ครับ หนึ่งคือไอตัวแท็กเนี่ย ถ้าเป็นตัว New Colorway อย่างที่ฮิตๆกันก็จะเป็นพวก Black Toe Low พวกนั้นนะครับ มันจะเป็นตา Jumpman ตา Jumpman ก็จะเป็นรูปอย่างเงี้ยที่ยืนกระโดด อ่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นโลโก้ Nike Air แล้วก็ Swoosh เนี่ยมันก็จะเล็กลงมาหน่อย ถ้าเทียบกับตัว อ่าพวก New Colorway แล้วก็กล่องไอ้กล่อง Black Toro เนี่ยมันจะเป็นกล่องฝาเปิดข้างครับ ซึ่งมันก็แล้วแต่คนชอบว่าชอบสีไหน แต่อย่างผมอ่ะรู้สึกว่าผมเกิดไม่ทันปี หนึ่งเก้าแปดห้า ที่ตัวนี้มันออกมาครั้งแรก ผมก็เลยอยากจะเก็บอะไรที่มันเป็น โอ จี เท่าที่ผมจะเก็บไว้ได้หน่อยนะครับอ่าตัว โอ จี เนี่ยไม่ได้มีออกมาบ่อยนะครับ อย่าง อย่างถ้าเทียบกับพวก New Colorway ที่ออกปีนึงประมาณ สิบยี่สิบ สีอ่ะ ปีนี้น่าจะสีนี้สีเดียวนะที่เห็นว่าออกมาครับ ปีก่อนที่ปีที่แล้วก็จะมีพวกอ่า Chinese New Year ครับ พวกนั้นจะถือว่าเป็น โอ จี นะ ด้วยทรงด้วย detail เอ่อเมื่อก่อนเนี่ย ตัวนี้เนี่ย ไอตัวที่เป็น โอ จี อะครับ ก่อนที่จะเป็น Chinese New Year ออกมาครั้งหนึ่งที่ฮิตกันเลยก็จะเป็นอ่าชิคาโก้ขาวแดง ซึ่งตอนนี้มันก็ค่อนข้างจะประมาณค่อนข้างแรงประมาณ สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น อย่างล่าสุดผมเพิ่งขายลูกค้าไปไซส์ สิบสอง ยู เอส นะครับ มันประมาณ สามหมื่นห้าพัน แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็คู่นี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณจะเอาไปทำ custom หรืออะไรเงี้ย ผมบอกเลยว่าไม่เสียดาย มีลูกค้าผมคนนึงสั่งไปสี่คู่ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง สี่คู่ยังไง คู่หนึ่งใส่แบบนี้ คู่หนึ่งเก็บแบบนี้ คู่หนึ่งเอาไป cus อ่าอีกสองคู่เอาไป custom เป็น Blade กับเป็นชิคาโก้นะครับ อันนั้นคือเขาพุ่งตรงคือเขามีตังค์เขาทำได้ แต่ถ้าเราไม่ได้รวยขนาดนั้น ผมแนะนำว่าคู่นี้เนี่ยควรจะเก็บไว้อย่างน้อยหนึ่งคู่ เอาไว้ใส่หรือจะเก็บก็แล้วแต่นะ เผื่อจะเก็งกำไรอะไรอย่างนี้ครับเอ่อไอเรื่องการดูแลเนี่ยเดี๋ยวมาบอกพร้อมกันเนาะ เดี๋ยวขอบอกราคาตัวนี้หน่อย ตัวนี้เนี่ยผมชอบมากอย่างหนึ่งคือมันมีทรงเป็นทรงผู้หญิงกับทรงผู้ชายนะครับ แล้วราคาไม่แพงราคาเริ่มต้นแค่ ห้าพันห้าร้อย แล้วส่วนใหญ่อะมันก็จะอยู่ที่แค่ ห้าพันห้าร้อย นอกจากว่าคุณเป็นเท้าเล็กมากหรือใหญ่มากแบบผู้ชายก็สัก สิบห้า สิบหก ยู เอส พวกนั้นอ่ะก็ต้องสั่งจากอเมริกามันก็จะราคาสูงหน่อย แต่ไออย่างไซส์อื่นเนี้ยผมมีสต็อกอยู่แล้ว มันก็จะไม่แพงมากนะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย อย่าใช้คำว่าไม่แพงเรียกว่าถูกเลยดีกว่าครับสำหรับ detail แบบนี้แล้วก็หนังแบบนี้ เออลืมลืมไปได้ไงเนี่ยเรื่องหนัง คือตัวนี้เนี่ยใครที่อยากรู้ว่าหนังดีเป็นยังไงอ่ะคุณต้องลองจับใช่ไหมครับ ถึงจะรู้ว่าหนังดีเป็นยังไง เพราะการบอกเล่าผ่านเสียงหรือผ่านตัวหนังสืออ่ะคุณจะไม่เข้าใจ แต่ตัวนี้เนี่ยผมอยากให้คุณซื้อไว้เป็นบรรทัดฐานได้เลยว่าเฮ้ยสมมติว่าคุณได้จอแดนมาใหม่อาจจะว่าอย่าง Fragment ที่กำลังจะออกเนี่ยคุณได้ Fragment มา มีคนบอกคุณว่าเฮ้ย Fragment หนังดี คุณอยากรู้ว่ามันดีจริงหรือเปล่า คุณเอามาเทียบกับตัวนี้ได้เลย เพราะตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในคู่ที่หนังดีนั่นเองครับอ่ะถัดมาเป็นจอแดนสี่นะครับ ตัว White Oreo โหสนุกมากกว่ารีวิววันนี้อ่าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น New Colorway อ่าจุดที่ผมโดนมานะครับจำไม่ได้ว่ากี่จุดแต่จะเล่าไล่ฟังนี้เลยหนึ่งคือตัวซีรีส์ของซีอ่า White Cement หรือ Black Cement อ่ะมันออกมานานแล้วถ้าจะไม่ผิดตัว Black ล่าสุดก็จะประมาณปี สิบหก หรือ สิบแปด ซึ่งก็แปลว่า สามถึงห้า ปีแล้วอ่ามันก็จะมีอาการเริ่มแบบเริ่มเหลืองเริ่ม crack นะสำหรับผมที่แบบดูแลไม่ดีในช่วงที่ได้มา แต่หลังจากนี้เนี่ยจะบอกว่าถ้าใครเก็บดีดูแลดีพวกนี้เนี่ยจะอยู่ได้นาน แล้วยิ่งกับสีเนี่ยครับไอ้ตรงจุดที่ไม่ชอบมีปัญหาคือตรงเนี้ยครับที่รูร้อยเชือกตรงเนี้ยกับด้านหลังอ่ะมันจะชอบหักใช่ไหมแต่นี่ผมบิดเล่นได้เลยเพราะอะไร เพราะว่าในรุ่นนี้เขาเปลี่ยนวัสดุเป็นยาง ซึ่งข้อดีของมันคือการดูแลง่าย แล้วก็ความคงทนนะครับ มันจะตัดปัญหาเรื่องของการหักไปได้เลยอ่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือด้านในอ่ะอันนี้ก็ถูก แต่ว่า cheer up หรอ ก็เรียกว่าป้ายยามาแล้วกัน คือวัสดุด้านในปกติมันจะไม่ใช่แบบนี้ อันนี้มันจะเหมือนผ้าซาตินอะซึ่งมันแบบมันละมุนมือแล้วแบบเวลาสัมผัสเวลาจับเนี่ยครับ มันจะรู้สึกแบบโอ้มันดูดีมีราคา แล้วการเย็บอะคือด้วยความที่มันเป็นสองวัสดุแต่เขาเย็บแบบเนียนมาดีอย่างเงี้ย อ่ะนี่แหละครับคือจุดที่ทำให้ผมโดนมา แล้วก็ เอ่อทรงจอแดนสี่อะครับ คนไทยอาจจะถ้าคนเล่นใหม่ๆนะ อาจจะไม่ได้อิน แต่ผมอยากบอกว่าจอแดนสี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใส่แล้วสวยมาก เพราะอะไร หนึ่งคือทรงมันเป็นทรงมิดนะ อย่างเงี้ยผมว่าเรียกว่ามิด สองคือด้วยความที่ไอ้ตรง Air Sole ตรงเนี้ยมันค่อนข้างหนา มันทำให้เวลาเราใส่มันจะเสริมบุคลิกขึ้นมาครับ ไม่ว่าจะใส่กับขาสั้นขายาว คุณจะดูตัวสูงขึ้น ดูแบบมีสัดส่วนที่ดีขึ้นนะครับ อ่ะ ก็หลักๆก็ประมาณนี้แหละที่ที่โดนมาคือเรื่องของสีที่มันทีมสี Oreo ที่ไม่ได้มีมานานกับวัสดุที่ดีนะครับ เรื่องอ่าอ๋อแล้วก็ เอ่อที่จุดที่อยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งก็คือหนัง หนังตัวนี้เนี่ยถามว่าดีไหมดีครับ แต่ว่าหนึ่งยอมรับเลยว่าหนึ่งตัวนี้ดีกว่า แต่ถามว่าตัวนี้แย่ไหมไม่แย่ถือว่าให้แปดเต็มสิบแต่อันนี้คือสิบ สิบเต็มสิบไปเลย จะบอกว่าสิบเอ็ดก็เดี๋ยวจะดูเวอร์เกินไปนะ ตัวนี้ไม่ได้แย่แล้วยิ่งมีซาตินมาอย่างเงี้ยโอ้โหยิ่งดูดีเลยอ่ะ ตัวนี้ราคา เหมือนคู่นี้อย่างหนึ่งคือผมแปลกใจมากด้วยความสวยกับ อ่าการเปลี่ยนวัสดุมาเป็นอย่างนี้เนี่ยมันควรจะแบบวิ่งไปสักหมื่นสี่หมื่นห้านะในความคิดผม กับความไฮไฮของจอแดนสี่อ่ะแต่ว่า พอตอนเนี้ยมาเช็คราคาแล้วแบบ ทำไมมันถูกขนาดนี้คือมันจะอยู่มาอ่ะเอาอย่างนี้ก่อนมันจะมีตัวนี้มีสี่ทรง ที ดี Toddler เด็กเล็กเลยแบบเพิ่งเกิดอะไรเงี้ยครับพวก infant นะพวกเด็กทารกเด็กน้อย Toddler Preschool คือเด็กเล็กแบบพวก สามถึงห้า ขวบเจ็ดอ่าประมาณห้าขวบพวกแบบเด็กก่อนเข้าโรงเรียนนะครับแล้วก็ จี เอส จี เอส เนี่ยจะเป็นทรงที่ใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็เด็กครับ จี เอส คือ grade school คือเด็ก มันจะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้า ถึง สี่สิบ ยูโรครับเป็นไซส์ Y แล้วก็ทรงผู้ใหญ่ทรงผู้ใหญ่ก็เป็น เจ็ดถึงสิบห้า ยู เอส อย่างเงี้ยครับทรงผู้ชายนะ อ่าราคาเอาเป็นสองทรงยอดฮิตก่อนนั้นคือ จี เอส กับ Men จี เอส เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน ถึง แปด เก้าพัน ประมาณนี้ส่วน Men เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึง หมื่น หมื่นหนึ่งถามว่าแพงไหมบอกเลยว่าถูกใช้คำว่าถูกเลยดีกว่าเพราะว่า detail ที่ได้วัสดุที่ได้กับความสวยแล้วก็ความเป็นจอแดนสี่ story อะไรพวกนี้ของมันนะครับถือว่าคุ้มค่าที่จะมีไว้เลยจะเอาไป custom ก็ได้นะเพราะว่าขาวอย่างเงี้ยคือ custom ง่ายอยู่แล้วอ่ะวนกลับมาที่เรื่องความขาวนะครับ วิธีการดูแลความขาวของไอ้พวกแบบเนี้ย อันนี้เท่าที่ผมถามคนอื่นที่เขาดูแลรองเท้าดีๆมาอีกทีนึงนะ คือก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ค่อยดูแลแต่ว่าอยากจะเริ่มดูแลจริงจัง มันจะมีปัญหาหลักๆสองเรื่องคือเลอะกับ เหลือง เลอะเนี่ยสมมุติว่าถ้าเลอะไม่หนักนะครับ เช่นออกไปเดินแล้วเจอฝุ่นหรือเจอคราบน้ำเบาๆอะไรเงี้ยก็ อ่า เอาทิชชู่เปียกเช็ดออก หรือไม่ก็เอาผ้าชุบน้ำบิดหมาดเช็ดออกนะครับ ถ้า มันยังไม่ออกก็อาจจะลงน้ำยาที่เป็นพวกน้ำยาขัดรองเท้านะครับ แปรงเบาๆ ซึ่งไอในพวกน้ำยาขัดรองเท้ามันจะมีเขาเรียกว่า care instruction อ่ะคือวิธีการดูแลแนะนำอยู่แล้วก็อาจจะเป็นแปรงขนม้าหรือถ้าไม่อย่างนั้นก็ใช้แปรงสีฟันขนนุ่มเงี้ยแปรงเบาๆแล้วก็ขัดออก แต่ก่อนที่จะลงแปรงอ่ะแค่เอาน้ำยาผสมน้ำอ่ะแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำบิดหมาดจุ่มอ่าจุ่มขึ้นมาก็บิดหมาดแล้วก็เช็ดออกอีกทีหนึ่งก่อน ถ้ามันไม่ได้จริงค่อยลงแปรงนะครับ แล้วก็พวกนี้เนี่ยไม่แนะนำให้ทิ้งคราบไว้ คือถ้าอยากจะดูแลจริงๆนะ ก็ ถ้ามีเวลาก็ ใส่เสร็จกลับมาบ้านนะครับ ก็ทำความสะอาดไปเลย มันจะได้อยู่กับคุณได้นานๆนะครับ ทั้งสองคู่เหมือนกัน ถามมีคนถามเข้ามาเรื่องของการติดโซ ถามว่า จำเป็นไหมผมบอกเลยว่าการติดโซไม่จำเป็นแต่คุ้มค่าไหมก็เทียบอย่างนี้แล้วกันครับ โซสำหรับร้านที่ใช้โซดีๆ มันอ่าแล้วก็งานติดดีๆ งานงานติดที่ดีเนี่ยคือถ้าติดไม่ดีอ่ะเขาทำแอร์เสียนะ มันร้อนมันโซมันเป็นแผ่นพลาสติกที่ต้องใช้การละลายใช้ไดละลายเอ่อถ้าเขาทำไม่ดีอ่ะ แอร์แตก แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าร้านจะรับผิดชอบแค่ไหน อย่างผมเคยเคยมีลูกค้ามาสั่งว่า สั่งคู่นี้ให้หน่อยครับ จะเอาไปคืนลูกค้าคือเขาทำแอร์ลูกค้าแตกกันเนี่ยถือว่าร้านรับผิดชอบดี อ่าโซเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณพันห้าร้อยถึงสองพันบาท เทียบกับรองเท้าหมื่นหนึ่ง ถามว่าคุ้มไหมก็ถ้าอย่างคู่เนี้ยถือว่าคุ้ม แต่อย่างคู่เนี้ยผมว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ นอกจากว่าคุณจะอยากแบบใส่คู่เดียวนานๆไม่อยากอะไรแบบไม่อยากไปเปลี่ยนใหม่ แล้วก็คุณดูแลช่วงบนดีนะครับ เพราะอย่างการติดโซอ่ะมันทำให้พื้นไม่เลอะก็จริง แต่ว่าช่วงบนมันก็ยังเลอะอยู่อ่ะอย่างที่บอกช่วงบนเนี่ยเราก็ทำความสะอาดแบบนั้น ส่วนพื้นเนี่ย ตรง midsole อะครับ ตรงนี้จะดูแลค่อนข้างง่าย เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนขัด เลอะอะไรเงี้ยก็เอาออกง่าย ง่ายกว่าตัวตรงที่เป็นตัวหนังนะ ก็เหมือนกันอ่าน้ำยาชุบน้ำผ้าชุบน้ำยาบิดหมาดเช็ด แล้วก็เอาอ่าเช็ดอะไรผ้าแห้งเช็ดออกอีกทีหนึ่งแค่นั้นครับ นี่คือวิธีดูแลเบื้องต้นนะครับ ส่วน insole เออ มันมีคนทักมาหลายครั้งเรื่อง insole insole วิธีแก้ ที่แบบตัวลายลายปริ้นบน insole มันลอกง่ายอ่ะมีอยู่ น่าจะสำหรับผมนะสองวิธี หนึ่งคือสกอตเทปแปะสกอตเทปวิธีแปะ ผมไม่มีสกอตเทปตรงนี้เดี๋ยว เออเอาเป็นว่าสกอตเทปตัดมาแผ่นหนึ่งใช่ไหมสมมติว่ายาวมานี้ใช่ไหม แล้วก็ตัดอีกแผ่นหนึ่งให้มันสั้นลง แต่ว่าสั้นเนี่ยคือต้องครอบคลุมพื้นที่ของโลโก้ที่ตัว insole นะ แล้วก็แปะประกบด้านเอาด้านเหนียวเข้าหากันอ่ะ แล้วก็แปะลงไปบน insole แค่นั้นแหละ ผมว่าคุณเข้าใจมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ แต่ถ้ามีเวลาหรือไม่เข้าใจจริงๆอ่ะ ทักมาเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ คลิปนี้ไม่ได้เน้นขายนะ แต่ก็แจ้งราคาแจ้งรายละเอียดไปหมดแล้ว แต่ว่าอยากมาบอกว่าทำไมสองคู่นี้ผมถึงโดนมา ถ้า คุยกันในแบบภาษาคนเล่นรองเท้าหรือคนรักรองเท้าด้วยกันอ่ะสองคู่นี้ผมแนะนำทั้งคู่ แต่ถ้าเลือกได้หนึ่งนะ ผมเชียร์คู่นี้คู่จอแดนหนึ่งนะครับ แต่ถ้าโอเคคุณไม่มีปัญหาเรื่องเงิน แล้วก็อยากได้รองเท้าดีๆในราคาที่แบบโหสบายๆอย่างเงี้ยเก็บไว้มีทั้งคู่เนี่ยผมว่าคุณดีใจแน่นอน แล้วก็จะไม่เสียดายตังค์แน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้อาจจะยาวกว่าปกตินิดหน่อย แต่ว่ามันเป็นสองคู่แล้วก็เป็นการบอกเล่า inspiration ส่วนตัวด้วย ก็ขอบคุณที่รับชมกันครับผม สวัสดีครับ